สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมยุทธพงศ์ฟาร์มครับ วันนี้จะยังอยู่ในช่วงของการ ปรับแต่งภูมิทัศน์นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้ทำ ในเรื่องของแปลงผักครับ อย่างที่เคยกล่าวในคลิปวิดีโอผ่านๆมานะครับว่า ในส่วนของภูมิทัศน์ฟาร์มเราเนี่ยจะมีทั้ง วิวทุ่งนาวิวสวนผักวิวไม้ผลนะครับ รวมทั้งสวนดอกไม้นะครับ วันนี้อยู่ในส่วนของ แปลงผักครับ ก็ขึ้นแปลงผัก แปลงผักนี้ผมก็ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมแปลงนะครับ เตรียมแปลงก็คือเริ่ม ขึ้นแปลงไว้แล้วก็นะครับ ทำการขุดหลุมนะครับผม ขุดหลุมแล้วก็ใส่ขี้วัวนะครับ ขี้วัวแล้วก็ รดด้วยไตรโคเดอร์มานะครับ เพื่อเป็นการ ยับยั้งเชื้อรานะครับ เชื้อราที่จะเกิดขึ้นตามดินทางดินนะครับ ที่มากับ ปุ๋ยบ้างกับทางดินบ้างนะครับ ก็จะใช้ไตรโคเดอร์มาเป็นตัวยับยั้งเชื้อรานะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม ครับก็เราก็จะทำการ ขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมแล้วก็ ใส่ขี้วัวลงไปนะครับ และก็รดด้วยไตรโคเดอร์มา และก็คลุมด้วยฟางนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นการหมักครับผมหมัก ขี้วัว นะครับ เพื่อให้ขี้วัวเซ็ตตัว ให้ขี้วัวปรับสภาพ ไม่สดจนเกินไปนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็จะหมักไว้ประมาณ 10 กว่าวันนะครับทำแปลงขึ้นแปลงอย่างนี้ไว้ 10 กว่าวัน หลังจากนั้นเราก็จะทำการนำกล้า ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ มาลงที่แปลงนะครับ ในขณะที่เราเตรียมแปลงเราก็เตรียมกล้าผักไปด้วยนะครับ ในการหมัก ขี้วัวในแปลงตรงนี้ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 15 วันนะครับลงกล้าผักนะครับ เราก็ประมาณ 15 วัน หลังจากนั้นก็จะได้ เวลาที่จะ เอามาลงแปลงนะครับ พร้อมกับเดินระบบน้ำนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับท่านผู้ชมในเรื่องของการทำแปลงผักนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามนะครับ คลิปถัดต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ